ครับผมสวัสดีครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่อง จากคลิปที่แล้วเนาะครับเนาะคลิปนี้เป็น ep2 สำหรับการที่ผมได้ปลูกทุเรียน อยู่ภาคอิสาน มันเป็นพื้นที่ดินทรายเนาะครับเนาะ เฮามาเบิ่งว่ามันสิ ได้ผลบ่ มื้อนี้วันที่17กรกฎาคม2565เนาะครับ ก็ครบ1เดือนพอดีเมื่อวานวันที่16กรกฎาคมเนาะครับเนาะ ก็ยินดีกับคนที่เพิ่นถือเลขนำเด้อมื้อวานเลขออก รางวัลที่1อิหยังล่ะ620405แล้วก็เลขท้าย2ตัว53ก็แสดงความยินดีแล้วก็ดีใจนำครับสำหรับคนที่บ่ถือก็บ่หยังนะครับเนาะ สู้กันต่อไปสำหรับคนล่าฝัน ครับเข้าเรื่องเลย ครับหลังจากเดือนนึงมีหยังเปลี่ยนแปลงแหน่แล้วก็ผมได้เฮ็ดอิหยังแหน่นะครับเนาะ ว่าเวลาระยะที่ผมรดน้ำ อันนี้ก็เป็นยอดที่เพิ่นแทงขึ้นมาใหม่ แทงขึ้นมาใหม่จากคลิปก่อนที่ผมได้ลงปลูกไป เบิ่งแต่ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนครับมันเป็นหน้าฝนก็เลยเบิ่ง สดชื่นดีอยู่ผมก็รดน้ำอยู่ ช่วง อาทิตย์แรก2อาทิตย์แรกนี่ผมสิรดน้ำยามมื้อแลง เพราะว่าผมปลูกยามมื้อแลงตอนนั้น ผมรดน้ำปลูก ผมรดน้ำยามมื้อแลงเนาะครับ หลังจากที่2อาทิตย์แล้ว ผมก็รดน้ำมาเปลี่ยนเป็นรดน้ำยามมื้อเช้า ครับแล้วก็หาแนวมาบังแดด ผมก็ได้ทางมะพร้าวว่าซั่น ได้ทางมะพร้าวมาบังแดดเพราะว่าช่วงกลางเว็นนี่ ช่วงกลางเว็นแดดมันร้อนผมก็เลยบังแดดทางทิศตะวันตก ครับต้นหนึ่งผ่านไปนี่ผมปลูกจำนวน5ต้นเนาะครับเนาะ ผมปลูกจำนวน5ต้นเฮามาเบิ่งต้นที่2ลักษณะของผมที่คลิปแรกเนี่ยคลิปที่แล้วนี่คือผมเอาฟางกบ ตรงไอ้ ตรงโคนต้นแล้วผมก็ใส่ดิน อยู่บริเวณข้างๆนี่แหละกบพูนขึ้นมาอีกที่หนึ่ง ให้กบฟางไว้ กบฟางไว้แต่ ที่ผมเฮ็ดนี่คือผมเฮ็ดที่มันเป็นโคกสูงขึ้นมาที่โคกสูงนี่มันบ่แม่นแบบว่าโคกดินล้วนๆเนาะมันบ่เป็นโคกดินล้วนๆ มันก็สิมี ขี้งัวอยู่ข้างล่าง แล้วก็รองพื้นด้วยขี้งัวแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ที่ผมใส่ของรอบนั้นไป แล้วก็ใส่ฟางข้าวกบอีกทีหนึ่ง แล้วก็ใส่ดินกบอัน พอใส่ดินกบแล้ว ก็เอาต้นอันนี้แหละมาเอาต้นทุเรียนนี่แหละมาวาง อยู่เทิงโคกมาวางอยู่เทิงโคกที่ผมได้เฮ็ดไว้ วางแล้วผมก็ได้ เอา หยังล่ะปุ๋ย เอาปุ๋ยรองพื้นแล้วพอวางต้นทุเรียนแล้วเราก็เอาฟางคลุมข้างอีกทีหนึ่ง คลุมข้างแล้วแล้วก็เอาดินกบ แล้วก็โรยปุ๋ย หรือมันสิบ่ละเอียดปานใดเราก็ไปเบิ่งย้อนเบิ่งอยู่ในคลิปแรกได้เด้อครับเด้อ ครับ นี่ก็ มาเบิ่งนี่เห็นบ่มันก็มียอดอิหยังขึ้นมาแหน่จักหน่อยมันก็ผมเบิ่งแล้วว่ามันก็พอเปรียบเทียบใส่กับ ช่วงแรกๆนี่ มันก็เบิ่งสดชื่นขึ้นอยู่เดะ คือจั่งเพิ่นสิแทงยอดซ้อนยอดออกมาแหน่จักหน่อยอยู่ ตั้งแต่ตอนที่ ผมใส่ปุ๋ยรอบแรกตั้งแต่ตอนที่ผมปลูกที่แรกเนี่ยผมบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยอีกจักเทื่อเลย ผมก็เป็น สิคิดตื่นคิดย้านอยู่เดะได้ยินเสียงเพิ่นว่ามาเราใส่ปุ๋ยเร็วเกินไปเอาเฟืองกบข้างมันสิเฮ็ดให้ดินร้อนดินหยังจั่งซี้นะ อันนี้ก็เก็บมาคิดอยู่แต่ว่าก็ทดลองเบิ่ง ฟังที่เพิ่นเว้ามานี่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่เพิ่นได้แนะนำอิหยังมาแต่ว่าเราก็ต้องทดลองเบิ่งคือกันว่า มันสิเป็นแนวใด คันเราบ่เฮ็ดเราก็บ่รู้ดอกว่ามันสิร้อนมันสิ เย็นรากมันสิเดินสะดวกบ่ เราก็เฮ็ด ตามความคิดของเรานั่นล่ะครับ เราก็ไปเบิ่ง บริเวณที่ผมปลูกอันนี้ผมปลูกเพราะผมปลูก ประเภทไม้ผลนี่หลายชนิดอยู่ มีทั้งอย่างล่ะทุเรียนมังคุด ละมุดลำไยเงาะมะพร้าวบักส้มโอ บักม่วงจังซี่เนาะครับเนาะผม อยากลองปลูกเบิ่งหลายๆ พืชหลายๆชนิดสิเฮ็ดให้มันเป็นแบบว่า พื้นที่ไร่หนึ่งนี่ปลูกให้มันมีทุกอย่างอ่ะอันใดเฮาเคยอยากกินอิหยังเฮาก็ปลูกไป รอดบ่รอดก็อีกทีหนึ่งคันรอดนี่ก็ดีไป ถ้าบ่รอดนี่ก็หาแนวมาปลูกใหม่หั่นตั่วเพราะว่าเฮาก็ลองไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ตามความมักอะความมักความชอบ นะฮะ นี่ ใบเพิ่น ต้นนี่รู้สึกว่าจะสมบูรณ์ที่สุดอะที่ผมปลูกมานี่ เนี่ย เพราะว่าเบิ่งทรงใบทรงก้านทรงยอดเบิ่งเพิ่นอวบเพิ่นอันขึ้นมา ครับ นะบริเวณข้างๆมีต้นบักพร้าวต้นละมุด ต้นส้มเขียวหวาน ต้นส้มเขียวหวานก็ปลูก ปุ๋ยที่ผมใส่รอบแรกก็คือขี้งัวกับปุ๋ยอินทรีย์แหละครับแล้วก็รอบต่อๆไปผมก็คิดว่าผมจะใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ กับปุ๋ยคอกนี่แหละ สะดวกอันไหนก็ ใส่อันนั้น ครับ อันนี้คือ ต้นที่ห้า อันนี้เป็นต้นที่ห้าที่เพิ่นได้ เป็นต้นที่ห้าที่ผมได้ปลูกไปเบิ่งลักษณะยอดเพิ่นก็อันนี้อยู่ แตกต่างกันหลายจากรอบที่แล้ว ครับ มาเบิ่งกันเลยครับเนาะเบิ่งไปพร้อมๆกันคลิปนี้เป็นคลิปจริงครับเป็นคลิปจริงบ่ได้ตัดต่อบ่ได้สร้างภาพอิหยังขึ้นมาคันว่ามันรอด มันก็สิได้เป็นแนวทาง สำหรับผู้ที่อยากเฮ็ดคือกันคล้ายๆกัน ถ้ามันบ่รอด ผมก็สิได้ ปรับปรุงต่อไปว่าสาเหตุที่มันบ่รอดมันเกิดจากหยังเพราะว่าเราก็ เฮ็ดไปเนาะทำไปโดยที่คิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้ล่ะ ถ้าเกิดว่ามันบ่รอดอีหลีนี่ผมก็สิถ่ายคลิปให้เบิ่งคือกัน ผมสิบ่ปกปิด เฮ็ดให้เบิ่งเลยว่ามัน ปลูกแบบนี้มันได้ผลปลูกแบบนี้มันบ่ได้ผล ผู้ที่คิดอยากปลูกคือกันอยากเฮ็ดคล้ายๆกันนี่ ก็สิได้เป็นแนวทาง ไปนำกันเนาะครับเนาะสิบ่ได้มาเสียเวลาเฮ็ดคือจั่งผมนะถ้าเกิดว่ามันบ่รอด มันก็จั่งสิบ่ได้เสียเวลาเราก็สิได้ลองวิธีใหม่ เราก็ลองศึกษาเบิ่งไปพร้อมๆกัน นี่ครับ ช่วงเดือนแรกเพิ่นก็ เบิ่งทรงคืออยู่ แต่ว่า ช่วง ระยะต่อๆไปนี่มันสิเป็นแนวใด มันสิเป็นแนวใดเราก็ไปเบิ่ง แล้วเราก็ไปติดตาม ไปพร้อมๆกันล่ะครับ ผมก็เกษตรมือใหม่เนาะอยากเฮ็ดอยากลองอยากทำคือเพิ่นนั่นแหละ ว่ามันสิได้ผลคือเพิ่นบ่ ครับอันนี้ก็คิดว่า ก็พอสมควรแก่เวลาแล้วล่ะ ก็ให้เฮาเบิ่งภาพเปรียบเทียบกันเอา สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปต่อๆไปอีก1เดือนผมก็สิโพสต์ลงอีกเฮาก็มาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงของต้นไม้ของเฮาว่า มันสิเป็นแนวใด สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ